สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกๆท่านเลยนะคะ EP นี้นะคะเป็น EP ที่ 40 นะคะ เป็น EP ที่ 40 แล้วนะคะ ฝากพี่ๆนะคะ ช่วยเป็นกำลังใจให้น้องนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งให้น้องด้วยนะคะ พระของน้องนะคะเป็นพระเหมาตามบ้าน พี่ๆสามารถชมไปเรื่อยๆก่อนได้นะคะ ถ้าชอบถูกใจองค์ไหน พี่ๆสามารถแจ้งหมายเลขรายการ หรือว่าจะโทรมานะคะ เบอร์โทรศัพท์นะคะ 087-6262939 นะคะ เดี๋ยวน้องจะทิ้งเบอร์โทรและลิงก์ไลน์นะคะ ไว้ให้ใต้คอมเมนต์นะคะของ EP นี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ พี่ๆสามารถโทรได้เลยนะคะ หรือว่าจะกดลิงก์แอดไลน์เข้ามาก็ได้นะคะ ทุกรายการ 300 บาทนะคะ ทุกรายการ 300 บาท 4 รายการ 1,000 บาทไปเลยนะคะ 4 รายการ 1,000 บาทเลยนะคะ น้องจัดโปรโมชั่นพิเศษให้นะคะพี่ๆนะ ค่าบริการจัดส่งนะคะ มีเก็บเงินปลายทางนะคะ บวกเพิ่ม 50 บาท ส่วนพี่ๆท่านไหนโอนน้องจะส่งให้ฟรีนะคะ ใช้ขนส่งไปรษณีย์ไทยของปลอดภัยถึงมือแน่นอนนะพี่นะ มาค่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เริ่มที่รายการที่ 1 กันเลยนะคะ รายการที่ 1 ค่ะ เป็นพระปิดตานะคะ รายการที่ 1 เป็นพระปิดตาค่ะ พระปิดตาหลวงปู่โตะนะคะสำหรับรายการที่ 1 นะคะ วัดประดู่ฉิมพีค่ะ องค์นี้นะคะ รายการที่ 1 นะคะ 300 บาทนะพี่นะ นี่นะคะสำหรับรายการที่ 1 ปิดตาหลวงปู่โตะค่ะ รายการที่ 2 ค่ะ รายการที่ 2 นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะคะ เหรียญหลวงปู่เอี่ยมรายการที่ 2 ค่ะ ด้านหลังนะคะ นี่นะคะ รายการที่ 2 เหรียญหลวงปู่เอี่ยมค่ะ นี่นะคะสำหรับรายการที่ 2 นะคะ ไปต่อรายการที่ 3 ค่ะ รายการที่ 3 นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะคะ เหรียญหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพมีรอยจานด้านข้างนะคะ องค์นี้รายการที่ 3 ค่ะ ด้านหลังนะคะ องค์นี้รายการที่ 3 นะคะพี่ๆนะ เหรียญหลวงพ่อเดิมค่ะ นี่นะคะ รายการที่3นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมค่ะ300 บาทนะคะ ต่อมาค่ะ EP องค์ที่4นะคะ รายการที่4นะคะ รายการที่4เป็นเหรียญหลวงพ่อโสธรเมืองฉะเชิงเทราค่ะ ด้านล่างเขียนว่า2460นะคะ รายการที่4นะคะ เหรียญหลวงพ่อโสธรนะพี่นะ300 บาทนะคะ นี่ค่ะ สำหรับรายการที่4นะคะ ต่อมาค่ะเป็นรายการที่5ค่ะ รายการที่5นะคะ เหรียญหลวงพ่อท่านเขียวนะคะ รายการที่5เหรียญหลวงพ่อท่านเขียวค่ะ ด้านหลังนะคะ ด้านหลังเขียนว่า2513นะคะ สำหรับรายการที่5นะคะ ขออภัยนะคะพี่ๆนะ องค์นี้นะคะสำหรับรายการที่5ค่ะ ต่อมาค่ะหมายเลขที่6ค่ะ รายการที่6นะคะ เป็นพระขุนแผนนะคะ ด้านหลังนะคะพี่ๆนะ องค์นี้นะคะ รายการที่6นะคะ องค์นี้นะคะสำหรับรายการที่6นะคะ เป็นพระขุนแผนค่ะ รายการที่7ต่อเลยนะคะ รายการที่7ค่ะ เป็นเหรียญหลวงปู่สุขค่ะ วัดปากคลองมะขามเฒ่านะคะ เหรียญหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าค่ะ รายการที่7นะคะ รายการที่7นะคะพี่ๆนะ นี่ค่ะ ต่อมาค่ะรายการที่8ค่ะรายการที่8เป็นหลวงปู่ทวดเตารีดนะคะเลี่ยมกรอบนะคะ300 บาทนะคะสำหรับรายการที่8ค่ะ ด้านหลังเขียนว่าหลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะคะ รายการที่8นะคะพี่ๆนะ นี่ค่ะ ต่อมาค่ะรายการที่9ค่ะรายการที่9นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเอียนะคะรายการที่9ค่ะ เหรียญหลวงพ่อเอียนะคะ ด้านหลังนะคะวัดบ้านด่านอำเภอประจันตคามจังหวัดปราจีนบุรีนะคะ เหรียญหลวงพ่อเอียนะคะ รายการที่9ค่ะ ด้านหลังนะพี่นะ รายการที่9นะคะเหรียญหลวงพ่อเอียนะคะ ต่อมาค่ะรายการที่10ค่ะ รายการที่10นะคะ เป็นเหรียญพระพุทธชินราชนะคะเหรียญพระพุทธชินราชรายการที่10นะคะ ด้านหลังนะพี่นะ รายการที่10นะคะเหรียญพระพุทธชินราชค่ะ300 บาทเหมือนกันนะคะต่อมาค่ะรายการที่11ค่ะ รายการที่11นะคะเหรียญหลวงพ่อแดงค่ะ2503นะคะอายุ82ปีค่ะเหรียญหลวงพ่อแดงนะคะรายการที่11ค่ะ นี่นะคะรายการที่11นะคะเหรียญหลวงพ่อแดงค่ะ ต่อมาค่ะรายการที่12ค่ะ รายการที่12นะคะเป็นจอบใหญ่หลวงพ่อเงินนะคะ จอบใหญ่หลวงพ่อเงินรายการที่12ค่ะ ด้านหลังนะพี่นะ องค์นี้นะคะสำหรับรายการที่ 12 นะคะ จอบใหญ่หลวงพ่อเงินค่ะ ต่อมาค่ะรายการที่ 13 ค่ะ รายการที่ 13 นะคะ เหรียญหลวงพ่ออีนะคะ วัดสัตหีบนะคะ เหรียญเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ รายการที่ 13 ค่ะ เหรียญหลวงพ่ออีนะคะ นี่นะคะ รายการที่ 13 นะคะ เหรียญหลวงพ่ออีวัดสัตหีบค่ะ ต่อมาค่ะ รายการที่ 14 ค่ะ รายการที่ 14 นะคะ เหรียญหลวงปู่ไข่นะคะ รายการที่ 14 เป็นเหรียญหลวงปู่ไข่ค่ะ ด้านหลังมีรอยจานนะคะ รายการที่ 14 นะคะสำหรับองค์นี้นะ นี่นะคะ ต่อมารายการที่ 15 ค่ะ รายการที่ 15 เป็นเหรียญหลวงปู่ศรีนะคะ รายการที่ 15 เป็นเหรียญหลวงปู่ศรีนะคะ ด้านหลังค่ะ นี่นะคะ เหรียญหลวงปู่ศรีนะคะ รายการที่ 15 นะคะพี่ๆนะ 300 บาทเหมือนกันนะคะ ต่อมาค่ะ รายการที่ 16 ค่ะ รายการที่ 16 เหรียญหลวงพ่อฉุยนะคะ รายการที่ 16 เป็นเหรียญหลวงพ่อฉุยค่ะ 300 บาทนะคะ 4 รายการ 1,000 บาทนะคะพี่ๆนะ มีบริการเก็บเงินปลายทางบวกเพิ่ม 50 บาทนะคะ ส่วนพี่ๆท่านไหนโอนน้องจัดส่งให้ฟรีนะคะ เบอร์โทรติดต่อค่ะ 087 626 2939 นะคะ นี่นะคะเหรียญหลวงพ่อฉุยนะคะ รายการที่ 16 นะคะ ต่อมาเป็นรายการที่ 17 ค่ะ รายการที่ 17 นะคะ เหรียญหลวงปู่โตะนะคะ อายุ 82 ปีนะคะ เหรียญหลวงปู่โตะรายการที่ 17 นะคะ ด้านล่างเขียนว่าพศ 2511 นะคะพี่ๆนะ รายการที่ 17 300 บาทค่ะ เดี๋ยวน้องทิ้งเบอร์โทรและลิงก์ไลน์นะคะที่ชัดเจนนะคะ ไว้ให้ใต้คอมเมนต์ของ EP นี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ ถ้าพี่ๆอยากดูรูปเพิ่มเติมนะคะ สามารถกดลิงก์ไลน์นะคะ เข้ามาได้เลยนะ มันจะเด้งมาที่ไลน์น้องเลยนะคะพี่ๆนะ ต่อมาค่ะรายการที่ 18 ค่ะ รายการที่ 18 เป็นเหรียญหลวงพ่อคงค่ะ วัดบางกระพร้อมนะคะ เขียนว่าพศ 2484 นะคะ เหรียญหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมค่ะ รายการที่ 18 ค่ะ ด้านหลังนะคะ นี่นะคะพี่ๆนะเหรียญหลวงพ่อคงรายการที่ 18 นะคะ พี่ๆสามารถชมไปเรื่อยๆก่อนได้นะคะ ชอบถูกใจองค์ไหนนะคะ ติดต่อพูดคุยกับน้องได้เลยนะคะ ไปต่อค่ะเป็นรายการที่ 19 ค่ะ รายการที่ 19 เหรียญหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะคะ รายการที่ 19 นะคะ เหรียญหลวงพ่อกวยค่ะ ด้านหลังนะคะ สำหรับรายการที่ 19 นะพี่นะ นี่ค่ะ รายการที่ 19 ค่ะ ต่อมาค่ะ รายการที่ 20 ค่ะ รายการที่ 20 เป็นพระสมเด็จนะคะ รายการที่ 20 เป็นพระสมเด็จค่ะ 300 บาทเหมือนกันนะคะ รายการที่ 20 แล้วนะคะพี่ๆนะ นี่ค่ะ รายการที่ 20 นะคะ ต่อมาค่ะ รายการที่ 21 ค่ะ รายการที่ 21 เป็นจอบเล็กหลวงพ่อเงินนะคะ จอบเล็กหลวงพ่อเงินค่ะ 300 บาทนะคะพี่ๆนะ ด้านหลังนะคะ รายการที่ 21 นะคะสำหรับจอบเล็กหลวงพ่อเงินนะคะพี่ๆนะ นี่นะคะ ไปต่อค่ะรายการที่ 22 ค่ะ รายการที่ 22 นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกันค่ะ รายการที่ 22 เป็นเหรียญหลวงพ่อกันนะคะ 300 บาทนะคะพี่ๆนะ องค์นี้นะคะรายการที่22นะคะพี่ๆนะ ทุกรายการ300บาทนะคะมีบริการเก็บเงินปลายทางบวกเพิ่ม50บาทนะคะโปรโมชั่นพิเศษค่ะ4รายการ 1,000 บาทนะคะพี่ๆนะ ต่อมาค่ะเป็นรายการที่23ค่ะต่อมาเป็นรายการที่23เหรียญหลวงปู่หมุนนะคะมีมังกรล้อมรอบแบบนี้นะคะเหรียญหลวงปู่หมุนค่ะรายการที่23นะคะพี่ๆนะ วัดป่าหนองหล่มนะคะหล่มนะคะ เหรียญหลวงปู่หมุนนะคะพี่ๆนะรายการที่23ค่ะ มีมังกรล้อมรอบท่านด้วยนะคะพี่ๆนะองค์นี้นะคะ เหรียญหลวงปู่หมุนนะพี่นะรายการที่23ค่ะ นี่นะคะ ต่อมาค่ะพี่ๆรายการที่24ค่ะ รายการที่24เป็นเหรียญกรมหลวงชุมพรนะคะ เหรียญกรมหลวงชุมพรค่ะรายการที่24นะพี่นะ ด้านหลังนะคะ ด้านข้างค่ะ เหรียญกรมหลวงนะคะรายการที่24นะพี่นะ นี่ค่ะ ต่อมาค่ะรายการที่25ค่ะ รายการที่25นะคะเหรียญหลวงพ่อเงินนะคะ เหรียญหลวงพ่อเงินนะคะพี่ๆนะสำหรับรายการที่25นะคะ300บาทนะพี่นะ มีบริการเก็บเงินปลายทางบวกเพิ่ม50บาทนะคะถ้าพี่ๆชอบองค์ไหนนะคะสามารถโทรมาติดต่อพูดคุยกับน้องได้เลยนะคะเบอร์โทร 087-6262939 นะคะ รายการนี้เป็นรายการที่25นะคะเหรียญหลวงพ่อเงินค่ะ ต่อมาค่ะรายการที่26นะคะองค์สุดท้ายของ300บาทแล้วนะคะองค์นี้ค่ะรายการที่26นะคะเป็นกิ่งนะคะเป็นพระกิ่งนะคะรายการที่26ค่ะ300บาทนะพี่นะองค์สุดท้ายของ300บาทแล้วนะคะ ใต้ฐานมีรอยจานนะพี่นะ รายการที่26เป็นพระกิ่งนะคะ นี่ค่ะสำหรับรายการที่ 26 นะคะ เป็นพระกิ่งนะคะ ต่อมาค่ะน้องขออนุญาตนะคะแซม 3 รายการสุดท้ายเป็นราคา 500 บาทนะคะ 3 รายการสุดท้ายนี้นะคะ จะเป็นรายการละ 500 บาทนะคะพี่ๆนะ เก็บปลายทางเหมือนเดิมนะคะ บวก 50 เหมือนเดิมนะคะ ต่อมาค่ะรายการที่ 27 ค่ะ รายการที่ 27 นะคะ เป็นพระปิดตานะคะ เลี่ยมกรอบนะคะ รายการที่ 27 ค่ะ ด้านหลังนะคะ องค์นี้นะคะสำหรับรายการที่ 27 นะคะ 300 บาทนะพี่นะ ด้านหลังนะคะ องค์นี้ค่ะรายการที่ 27 นะคะ 500 บาทค่ะ ต่อมาค่ะ รายการที่ 28 ค่ะ รายการที่ 28 นะคะ เป็นพระสมเด็จเลี่ยมกรอบนะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆนะ องค์นี้นะคะ รายการที่ 28 ค่ะ 500 บาทนะคะ นี่นะคะ พระสมเด็จนะคะ รายการที่ 28 ค่ะ 500 บาทนะพี่นะ นี่ค่ะ พระสมเด็จนะคะ สวยๆแบบนี้นะคะ 500 บาทค่ะ รายการที่ 28 ค่ะ ต่อมาค่ะ องค์สุดท้ายสำหรับ EP ที่ 40 แล้วนะคะ เป็นรายการที่ 29 ค่ะ รายการที่ 29 นะคะสำหรับองค์นี้นะ หลวงพ่อสุดนะคะ เหรียญหลวงพ่อสุดเลี่ยมกรอบนะคะ รายการที่ 29 ค่ะพี่ๆนะ 500 บาทนะคะ องค์นี้ 500 บาทนะคะพี่ๆนะ หลวงพ่อสุดค่ะ นี่นะคะ เหรียญหลวงพ่อสุดรายการที่ 29 ค่ะ ราคา 500 บาทนะคะ จบลงแล้วนะคะสำหรับ EP ที่ 40 นี้นะคะ รายการที่ 1 จนถึงรายการที่ 26 300 บาทนะคะ 4 รายการ 1,000 บาทนะคะ คลิปนี้นะคะก็จบลงแล้วนะคะ ต้องขอบคุณพี่ๆทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่ EP หน้านะคะ ขอบคุณค่ะ